แต่นี้ต่อไปสิคุยกันบาด ลูกศิษย์หลวงปู่เฮา แล้วก็ให้มันลงล็อก เฮาสิได้บำเพ็ญบุญต่อ อาจารย์ก็มีญาติโยมทั้งหนองสนมบัวงาม ก็สิมาเชื่อมบุญกันบาด ติดตามทำบุญเป็นสายไปรักษาไว้ ให้เหนียวแน่นให้มั่นคง แล้วเฮาก็สิแผ่ไปออกฮอดลูกฮอดหลาน แค่คิดก็มีความสุขใจแล้ว อิ่มใจแล้ว ตอนนี้เฮาเหมือนเทียนเล่มน้อยๆ อยู่ไผอยู่มัน ลมมามันก็มอด พระครู ถ้าเอาแรงศรัทธาจากศิษย์ของสายหลวงปู่สายหลวงพุทธา ไม่ว่าจะพระคุณเจ้าหรือญาติโยมมาร่วมกันนี่ เทียน 100 เล่ม 1,000 เล่ม จะเปรียบเสมือนคบเพลิงใหญ่ เห็นบ่ เขาแล่นซีเกมส์ เห็นบ่ ต่อให้พายุมาก็บ่ดับ มันลุกบึ้ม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 อยู่แม่นบ่ นั่นล่ะ แต่ตอนนี้ลูกศิษย์ปู่บ่ทันได้รวมพลังกัน ถ้ารวมพลังนี่อานุภาพเกิดเลย พุทธาธัมมาสังฆานุภาพเกิดเลย ปลูกต้นอภัยให้ตลอดกาล ปลูกต้นทานให้ทั่วถิ่น ไปทานทั้งเบิด บ่ว่าถิ่นไหนที่จะไปได้ บ่ว่าใกล้ว่าไกล บ่ว่าสายหลวงปู่ว่าแต่ได้ยินข่าวเนาะ น้ำใจเฮางดงาม เห็นบอกว่าแต่มีคนเสีย บ่ได้แจกซอง บ่ต้องประกาศ ได้ข่าวก็ไปกินไปทานเต็มเฮือน ไปสวดมนต์สวดอภิธรรมงดงาม เห็นแล้วก็ปลื้มปีติ เป็นพลังซึ่งกันและกัน โยมมีศรัทธาพร้อมเพรียง มันเป็นมุมสะท้อนให้คุณเจ้า เรารักษาศรัทธาเขาไว้ดีแค่ไหน และจะส่งต่อไปถึงพระพุทธเจ้าได้อย่างไร แม้แต่ตัวเราเองที่มีต้องเพียรอะไร มันจะเป็นเครื่องหนุนซึ่งกันและกัน เป็นกำลังใจซึ่งกันและกัน เป็นบารมีที่เชื่อมกันและก็หนุนกันให้สูงส่งยิ่งขึ้น ปลูกต้นทานให้ทั่วถิ่น ต่อไปปลูกต้นศีลให้ชีวา ชีวิตเฮานี่ศีลเป็นตัวกำหนด อายุสั้นอายุยาว มีโรคมากบ่มีโรค ศีลเป็นตัวกำหนด ชีวาชีวิต ถ้าผู้ใดมีศีลดี อ้าว ก็อายุยืน บ่ได้เบียดเบียน ก็บ่เจ็บขา บ่เจ็บแข้งเจ็บขา บ่ค่อยมีโรค ฉะนั้นต้นนี้ก็ปลูกตลอดไปคือกัน ปลูกต้นศีลให้ชีวา มีกันละเนาะ ศีลความดี งดงามหลาย อ่อนซ้อนหลาย ตลอดพรรษาแห่งศีลแปด เพิ่นว่าล่ะ มื้อหนึ่งคืนหนึ่ง ส่ำศีล 500 ปีพุ้นเด้ ศีลแปดมื้อหนึ่งคืนหนึ่ง เปรียบเทียบให้ฟัง พ่อครู พระอาจารย์ว่ายิ่งกว่าหั้น รักษาศีลห้าได้ไปจาตุม ศีลแปดมื้อหนึ่งคืนหนึ่ง บวกกับสวดมนต์ได้ไปดาวดึงส์ ชั้นจาตุม 9,200,000 ปีเมืองมนุษย์ พออัพขึ้นไปดาวดึงส์แล้ว ชั้นที่สอง 36 ล้านปี จักเท่าละพ่อครู แค่มีศีลแปดแล้วก็เพิ่มสวดมนต์เข้าไป แต่ว่าสวดนั่นต้องม่วน ต้องมีจิตปีติ หรือเป็นผู้ฟังนี่ต้องรู้สึกม่วนในมนต์ ค้างคาวไง 500 ตัว เป็นเกียร์ บ่จักภาษามนุษย์ พระคุณเจ้าไปซ้อมอภิธรรม เจ็ดคัมภีร์ เจ็ดปริเฉทที่ 7 อยู่ในถ้ำ สวดว่อนว่อน เสียงมันก้อง เพิ่นนอนอยู่ในหั้น 500 ตัว เพิ่นเอาเท้าเกาะแล้วหัวลงแม่นบ่ มีความรู้สึกว่าม่วนแฮง เพลิดเพลินแฮงในเสียงสวด ทั้งๆ ที่บ่ฮู้เรื่องเด้นี่ เพลินแล้วก็จิบเข้าไปในสมาธิ ขาหลุดบาด ขาหลุด ตกตุบตับตุบตับลงมา หัวฟาดพื้นตาย อุบัติเกิด ปิ้งขึ้น ปิ้งขึ้นชั้นดาวดึงส์ เอ้า มาจั่งใดนี่ โอ้ โอ้ มาจั่งใดนี่ เป็นตัวใสๆ มีชฎางาม ธรรมดาของเทพ เมื่อได้จุติขึ้นบนสวรรค์จะทราบบุพกรรมของตนเอง สิฮู้ว่าเฮ็ดหยังไว้นะ ก็ได้ระลึกเบิ่ง แค่คิดเท่านั้น ก็เห็นว่าเป็นเกีย เอ้า เฮาตัวนี้ว่าซั่น ปิ้งปิ้งขึ้น 500 องค์ เทวดา ย้อนอานิสงส์ยินดีในเสียงสวดมนต์ ทั้งๆ ที่บ่ฮู้เรื่อง นั่น อย่าประมาทเด้ ให้ทานตลอดปีนี้ไปจาตุม แต่ถ้ามีศีล เกียบ่ทันมีศีลซ้ำ ยินดีในเสียงสวดมนต์ไปดาวดึงส์ ถ้าเป็นมนุษย์บาดนี้ โอ้ย เฮาเทิงสวดได้ เทิงยินดีธรรมจักรแต่ละบทนี่ โอ้ย อย่าสิให้ตกต่ำกว่าหั้นเด้อ ต้องไปสูงกว่าหั้น เว้าง่ายๆ ว่าตอนนี้ถ้ารักษาความดีได้ ดาวดึงส์มีห้องรับเฮาแล้ว รับประกันตัวเองได้แล้ว เด้อ นี่คืออานุภาพของพระธรรมเด้นี่ อิหยังสิได้หลายเลยขะน้อย เป็นเรื่องจริง ลงมาบวชอีกเด้ เกีย 500 ตัวเป็นเทวดา 500 องค์ ลงมาบวชเป็นภิกษุอีก 500 รูป ไปนำกัน บวชก็เป็นลูกศิษย์พระคุณเจ้าสารีบุตร เป็นสัทธิวิหาริก เป็นลูกศิษย์ของพระคุณเจ้าสารีบุตร สมัยพระพุทธเจ้าของเฮา พระสารีบุตร ไปอุปัฏฐากพระพุทธองค์ตอนไปเทศน์สู่พุทธมารดาฟังทางสวรรค์น่ะ พระศาสดาก็เทศน์ให้พระสารีบุตรฟังว่าอยู่เทิงสวรรค์น่ะเทศน์เรื่องหยัง อภิธรรมข้อนั้นข้อนี้ พระสารีบุตรก็จดจำเอา ก็เอามาเทศน์สู่ลูกศิษย์ 500 รูปนี่ฟัง ซึ่งอดีตชาติที่เป็นเกียนะแม่ ธรรมะข้อความเดียวกัน อภิธรรมคือกัน พ่อครู ได้อุปนิสัย เกิดความแจ่มแจ้งขึ้นในศีลในธรรมสว่างขึ้น เพราะได้สั่งสมมา ขนาดบ่ฮู้เรื่อง เห็นบ่ล่ะ ธรรมานุภาพมีจริงๆ ในพระไตรปิฎกมี บ่ต้องสงสัย ปลูกให้เต็มหัวใจโลด ปลูกต้นศีลให้ชีวา ปลูกต้นภาวนาให้ชีวิต หมายถึงว่าชีวิตของเฮานี่คือลมหายใจแม่นบ่ ภาวนาให้ตลอดชีวิตโลด มีสติฮู้ลมหายใจเข้าออกนี่ พุทโธ ธัมโม สังโฆ ย่างไปไสนี่ ระลึกไว้นี่ ตลอดชีวิตนี่ให้ภาวนา ภาวนาแปลว่าทำให้เจริญ ทำให้เจริญทางโลก อย่างคือพ่อครูนี่ สร้างสรรค์โลก เป็นพ่อสร้างสรรค์โรงเรียนเจริญ แล้วก็น้อมเข้าสู่ทางธรรม มีพรที่พระอาจารย์ให้ เจริญทางโลก น้อมเข้าสู่ทางธรรม สำเร็จทางโลก สำเร็จทางธรรม แต่ต้องลงมือเพียรกระทำ ขันติคือหลวงปู่สายบอกนั่นล่ะ ทางโลกก็บริหารหนักกันได้หลายคน ดูหลายรูปแบบ อดทนเสียสละ เอาใจใส่ ตื่นดึกลุกเช้า ไปเบิ่งแต่ตี 4 ตี 5 เพิ่นโรงเรียน กลับมาอาบน้ำลงไปอีก ครูบาอาจารย์คือกัน ลูกศิษย์นอนเบิด ลงมาย่างเลาะเบิ่งวัด น้ำรั่วหม่องใด ไฟรั่วหม่องใด อันนั้นบ่ติด ขอเบิ่งองค์หลวงปู่พุทธานี่ ลูกศิษย์หลับเบิดนั่น 6 ทุ่ม 4 ทุ่ม มาปั้นอัน สวนสัตว์คุณหนูปู่ให้หลานนี่ อาจารย์เอาเกียงไปเสี่ยงไว้ ย้านปู่บ่พัก ได้รองเท้าแตะมาลูบเอา เฮ้ย เฮ็ดหยังโขกๆ อยู่หั่น ผีหลอกบ่ ว่าซั่น เพิ่นทำท่าไปนอนให้ลูกศิษย์พักกันนะ อันนี้ก็คุมนิมนต์พักนะ หลวงปู่นิมนต์พักนะ 4 ทุ่ม เพิ่นก็ขึ้นไปตามเฮาบอกเพิ่นนั่นล่ะ เฮาก็เข้ากุฏิ แต่ปู่ลงมาอีกบาด เอารองเท้าแตะปั้น ย้านมันบ่แล้ว อยากให้คุณหนูๆ ได้เห็นความเพียร เห็นบ่ล่ะ ความเพียร ปู่ก็เฒ่ากว่าเฮา เฮาก็ยังหนุ่มอยู่ ให้ปู่ก็ยังดู เฮาสิบ่ดูบ่ เลยได้อุปนิสัยจากครูบาอาจารย์ เห็นปู่ดูก็จั่งดู สิขี้ร้ายกับเพิ่นบ่นะ นี่ล่ะ ความภาคเพียรครูบาอาจารย์จั่งเกิดสิ่งนี้ขึ้นมา จึงว่าต้องรักษาไว้ เกิดขึ้นได้ยากแฮง ศรัทธาที่ถูกต้องถูกที่ ถูกบุคคล ถูกศีล ถูกธรรม ถูกลักษณะ เหมือนปลูกต้นไม้ที่ถูกกับดินย่อมเจริญงอกงาม ปลูกต้นภาวนาให้ชีวิต ตลอดชีวิตนี้ต้องทำให้เจริญ เจริญทางโลกอย่านิ่งดูดาย กลับมานี่ไปเบิ่งเฮือนเจ้าของ มันฮกหม่องใด ขอแค่แจหัวนี่ เบิ่งแหน่ ทำท่ามานั่งปฏิบัติธรรมใส่ชุดขาว เฮือนฮกก็คืออยู่กับบ่แม่นเด้แม่ ต้องสะอาดสว่างสงบ เดี๋ยวงูสิมาหาเด้ ถ้างูแนวอื่นนี่บ่เป็นหยัง แต่งูสิงนี่ไปซดของหวานเด้ เสียค่าของหวานอาจารย์เด้ <laughs> งูสิงขึ้นเฮือนต้องทำบุญว่านะ ไปดูแลตัวเอง ธรรมะนี่สะอาดสว่างสงบทุกที่ คือใจเฮาสะอาดแล้วมีพุทโธแล้ว ไปนั่งไสมันสิเป็นระเบียบไปเบิด บ่ได้ยาก เป็นปกติ วิริยะบารมีความเพียรเกิดขึ้นดู เป็นหยังครูบาอาจารย์เพิ่นคือบ่อยู่บ่เซา มีวิริยะบารมี นี่เอาบารมีตัวนี้ไปใช้ทางโลก ดูที่แหละทางโลกนั่นเจริญ แม่นบ่ร่ำบ่รวยก็เฮือนแปนล่ะ เป็นตาอยู่แต่เซานอนเต็มหลังนั่งเต็มก้นมีความสุข แม่นบ่ล่ะ กลับไปเคลียร์เบิ่งเด้อ อันดับแรกคือหิ้งพระ หลายคนขอแต่ของขลังของดี พออาจารย์ไปเห็นน่ะ โอ้ย จักนางกวักนั่งอยู่ตรงหัวพุทธเจ้า จักบอกหลอดไปหยัง แม่ใหญ่มุมเต็ม โอ้ย มันข่อยเป็นเทวดาอยู่นี่ ข่อยก็บ่อยู่นำเด้อ ว่าซั่น ดูแลหิ้งพระคือหัวใจบ้าน ถ้าหิ้งพระสะอาด มีการสวดมนต์ภาวนา เทวดาสิไปรักษา บ้านนั้นสิสะอาดสว่างสงบสิเจริญ สิไปหั้นไปนี่ขอพรพระอยู่บ้านได้เลย วันพระก็ไปสวดไปภาวนา เทวดาสิมาอยู่มารักษา เทวดาคือพ่อแม่เฮา สิลำแง่ นั่น เห็นไหมล่ะ สะอาดสว่างสงบเกิดขึ้นทุกที่ ปลูกต้นภาวนาให้ชีวิต ปลูกต้นจิตให้เมตตา สำคัญมากเด้อ ต้นจิตลึกๆ ของจิตเฮานั่นต้องมีความเมตตา เพราะว่าถ้าจิตใจของผู้ใดบ่ว่างจากเมตตา ก็ชื่อว่าไม่ว่างจากฌานนะ มีสติอยู่กับลมหายใจเข้าออก ส่งเข้าไปหาดวงจิต มีเมตตาเป็นพื้น ก็เรียกว่าสั่งสมญาณ สั่งสมฌาน อันนี้เป็นมหากุศลจิต ยิ่งใหญ่กว่าสร้างโบสถ์สร้างศาลาพุ้น ตัวนี้เป็นบุญ อันนั้นเป็นกุศลเด้ อันนี้ก็ดีก็ได้เยอะ ไปจาตุม แต่มีสติเบิ่งลม มีเมตตาในใจ ใจบ่ฮ้อน เกียร์ 500 ลูกนั่น ใจเพิ่นบ่ฮ้อน เพิ่นม่วนเมตตา เพิ่นเกิด เพิ่นยินดี เป็นพื้น พอตายปุ๊บขึ้นสวรรค์ปิ้งเลย ทางลัด บ่ต้องไปเช็คบาปบุญกับพญายม ปิ้งขึ้นเลย บุญหลาย แต่เฮาคือกัน พ่อแม่นี่ต้องไปพุ้น หลวงปู่ถ่าอยู่เทิงพุ้นนะ รอยินดี นั่งอมยิ้มอยู่พุ้น หลวงปู่เฮ็ดหยังน้อขะน้อยอยู่เทิง บำเพ็ญ บำเพ็ญภาวนา คือเก่านั่นล่ะ เฮ็ดคือเก่า จากพ้อปู่ก็นำมาเด้อ ว่าซั่น โอ้ ฝันดี ปู่ก็เว้าดี ถ่า ยังรอคอยลูกหลานไปพบไปพ้ออยู่ เวลาอยู่เทิงนั้นมันโดน บ่มีความทุกข์แล้ว บ่ได้ลงมาหาอีกแล้ว เฮ็ดให้สุดๆ แล้ว ถ้าสิให้แล้ว ลูกหลานต้องนำมาเจอกันเด้อ ภาวนาไว้อยู่ ก่อนออกพรรษาว่าหั่น ฝันเห็นหลวงปู่ เพิ่นบ่ป่วยเด้ พ่อครู ย่างไว อุปัฏฐากเพิ่นที่เขาป๊อบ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  มีความสุข ไปนำป่านำภู ปู่ย่างไวคล่องแคล่ว เหมือนเดิม เอ้า ปู่บ่ป่วยตัวนี้ โอ้ย วิบากกรรมมาเล่นงานได้แต่กายหยาบเท่านั้นล่ะ มันเล่นกายทิพย์เล่นจิตปู่บ่ได้ นั่น นี่ก็ธรรมะข้อหนึ่ง กรรมเล่นได้แต่กายหยาบเฮาแหม มันเล่นงานใจเฮาบ่ได้เด้ พอเฮาขึ้นสวรรค์ พอเฮาเป็นทิพย์นั่น แล้วมาเกิดอีก มันก็ถ่าอยู่นี่ มันก็สิเล่นงานเฮาอีก จั่งว่าพระเจ้าบอกว่า การเกิดเป็นทุกข์ร่ำไป มันถ่าอยู่แต่นี่ อันโรคเบาหวาน โรคอันนั้นบ่ได้นำขึ้นไปสวรรค์เด้ มันถ่าอยู่ข้างใต้ ปู่เอาถิ่มเบิดแล้วว่าซั่น มันเล่นงานได้แต่กายหยาบ โอ้ เฮาก็ยังทุกข์อยู่ แต่กายทิพย์ คือตอนนี้เฮานั่งอยู่ตอนนี้ เฮาก็มีกายทิพย์ซ้อนอยู่นี่ หมายถึงว่าเวลาเฮาป่วยใจอย่าป่วย ตัวกายทิพย์คือใจพ่อครู ใจให้อาจหาญชาญแช่มีพุทโธแก้วกล้าร่าเริง เอาป่วยนี่คือโรคกรรม ภาวนาเบิ่งสู้เวทนา นะ คงกรรมเก่าเฮานั่นล่ะ มันบ่ได้เกิดขึ้นบังเอิญดอก ภาวนาหายูกหายารักษา แต่ใจอย่าป่วย แล้วใจมันสิดึงจิตนี่ขึ้น จิตขึ้น สิเซาไว สิบ่หนัก สิบ่รุนแรง แต่ผู้ใดกายป่วยใจป่วยเนี่ย โอ้ย ได้ข่าวว่าเป็นอันนั้นซื่อๆ ก็โทรมลงเลย นะ ปู่บอกว่ามันเล่นได้แต่กายหยาบ มีกำลังใจ ฝันเห็นปู่มื้อออกพรรษาพอดี ปู่เฮาบ่ได้ป่วยเด้อ ยิ้มเปื่อยๆ อยู่เทิงบำเพ็ญนั่งภาวนา แต่ว่าก็ได้ว่าบ่ลงมาว่าซั่น เป็นบุญกุศลทั้งเบิด ปู่ทำหน้าที่ดีแล้ว ยังแต่ลูกหลานจะเฮ็ดหน้าที่สืบต่อได้ดีส่ำใด นั่นติล่ะ ปลูกต้นภาวนาให้ชีวิต ปลูกต้นจิตให้เมตตา เต็มใจในจิตเฮามีแต่ความเมตตาเด้อ แต่ก่อนเฮาหลงสน เฮาไปมีอิจฉา มีริษยา มีโมหะ มีโทสะ คิดเล็กคิดน้อย จะหลอกจะแหลก ไปคิดไปจี เอาถิ่มทั้งเบิด ตอนนี้มีต้นเดียว ต้นจิตลึกๆ เนี่ยมีเมตตา ต้นที่ใหญ่ขึ้นมาคือต้นพุทโธเด้ ทุกสิ่งทุกอย่างนั่นล่ะ แต่นี้ต่อไปใจเย็น ใจเยือกเย็น ใจเป็นสุข ไม่ต้องอยู่ร้อนนอนทุกข์นะ ทำจิตให้สงบเยือกเย็นเป็นสุข ผ่อนคลายสบายเยือกเย็น เหมือนอากาศเย็นๆ ตอนนี้ ถ้าบวกกับใจเย็นเข้าไปแล้ว มีความสุขแฮง แป๊บเดียว เดี๋ยวก็สว่าง อากาลิโก สุขกายสุขใจ เวลามันก็สั้นลง ก็ย้อนสวรรค์นั่นมันแป๊บเดียว เฮาคือกัน เนี่ยนั่งฟังอาจารย์เว้านี่ ถ้าเฮาซื่น ถ้าเฮาเย็น เหมือนฟังมา 5 นาที 10 นาที ตอน แม่นบ่ พอเฮาว่าง หรือแม่นแต่เจ้าของบ่จัก ผู้ฟังเนี่ย โอ้ย คือเว้าโดนแท้ เจ้าจัก อาจารย์รู้สึกว่าแป๊บเดียว อากาลิโก เพราะอะไร เพราะเฮาบ่ได้ไปยึดมั่นบ่กำหนดเด้ ปลูกต้นภาวนาให้ชีวิต ปลูกต้นจิตให้เมตตาเด้อ ถึงบอกว่าเบิดสิทธิ์สิไปโมหะโทสะแล้ว แต่เรามีสิทธิ์ที่จะเมตตาได้ตลอดกาลตลอดไป ต้นสุดท้ายบาด ปลูกต้น ขอโอกาสใช้ชื่อองค์หลวงปู่เฮาเนี่ย ปลูกต้นพุทธะ ภาษาหนึ่งว่าปลูกต้นพุทธา หลวงปู่พุทธา ปลูกให้เฮ็ดหยัง ปลูกให้เบิกบานแล้วก็ตื่นรู้ สบายเบา ตื่นในคุณงามความดี ฮู้จักในศีลในธรรม อันใดมันผิด บ่แม่นหลับหูหลับตาเฮ็ด เฮาต้องตื่นจากสิ่งนั้นแล้วก็ฮู้ล่ะ บ่ต้องเซาเฮ็ดนะ รู้ว่าต้องเพียร หลวงปู่สายบอกว่าให้ขันติอดทน หนักแน่นมั่นคงในขันติอดทนอีกเทื่อหนึ่ง อย่าหลงอารมณ์ ตัวนี้แหละสำคัญ คนเฮามันเป็นบ้าย้อนหลงอารมณ์เสมอนี่ มันปรุงมันคิดไป แต่ถ้าเฮามีสติเบิ่งอยู่ลมนี่ว่า เฮาก็สิบ่หลงอารมณ์ มันมีสองลมนะ หนึ่ง มีสติรู้ลมก็จะไม่หลงอารมณ์ แต่ถ้าสติมันเคลื่อนจากลม มันลืมลม เฮาก็สิไปหลงอารมณ์ ไหลไปตามสิ่งนั้น มันเป็นความคิด มันเป็นสังขาร อยากบอกว่ามันตั๋วเฮามาตั้งแต่เกิดพุ้น โลภโกรธหลงอีหยังนี่ มันตั๋วเฮาเด้แม่ มันเป็นอารมณ์ซื่อๆ เด้ เอา เฮาเคยดีใจแม่นบ่ มันก็ดับ เคยเสียใจมันก็ดับ มันเกิดดับอยู่นี่ ทำไมจิตใจที่มีค่าสูงสุด ใจเป็นใหญ่ ใจเป็นหัวหน้า ใจประเสริฐเลิศล้ำ ใจนี่มีค่ากว่าเงินล้านแสนล้าน เป็นหยังเฮาต้องให้ใจเฮามาเป็นสนามของโมหะโทสะ พระครู เฮาหลง เฮาบ่ฮู้ นี่อยากบอกสิ่งนี้ล่ะ ค่ำคืนนี้พระอาจารย์บอกเลยว่า โลภโกรธหลงนั้นมันตั๋วเฮา มันมาย่ำยีใจเฮา ถ้าฮักเจ้าของฮัก ก็ต้องดูแลกายหยาบ แล้วก็ดูแลใจ ปลูกต้นพุทโธไว้ ปลูกต้นอภัยไว้ ปลูกต้นทานไว้ ปลูกต้นภาวนาให้ชีวา ปลูกต้นศีลไว้ เมตตาเต็มหัวใจ แล้วก็ปลูกต้นพุทธะนี่ ใจฮ้ายขึ้นฮู้ ใจฮ้ายขึ้นฮู้ เอาถิ่ม เอาถิ่ม บ่แม่นเฮา คิดตั๋ว อารมณ์ไม่ใช่เรา เราไม่ใช่อารมณ์ เทศนาไปอยู่หว่างบ่กี่มื้อนั้น เฮาผัดหลงว่าอารมณ์เป็นเฮาเดี๋ยวนี้ คันว่าฮักก็เฮานี่ล่ะฮักลูกฮักหลาน มันเต็มใจอยู่นี่ แม่เฮาก็แตะบ่ได้ มันบ่แม่น มันตั๋ว คันว่าซังก็เฮาซัง มันก็บ่แม่นอีก มันเป็นอารมณ์ผสมจิต ตื่นได้แล้วคืนนี้ มารักษาใจที่ประเสริฐเลิศล้ำยิ่งกว่าทรัพย์ที่มีค่าร้อยล้านแสนล้าน หลวงปู่มั่นบอกว่าใจนี่มีค่าที่สุด อย่าสิให้ใจนี่ไปเป็นสนาม ไปให้โมหะโทสะเขาย่ำยี มาเกือกมาขัวที่ละแม่ ดึงจิตดึงใจเจ้าของขึ้นจากอารมณ์ ขึ้นไปสู่ที่สูงเฮาสิเห็นเบิดนะ แต่ก่อนเนี่ยเฮาอยู่ในทะเลลอยคอตุ๊บป่องตุ๊บป่อง บัดนี้มาขึ้นเรือแห่งพระธรรม แล้วลงมือเพียรกระทำพายไปขึ้นสู่ฝั่ง ยืนเบิ่งคลื่นทะเลเสยได้บาดนี้ มันสิปั่นป่วน มันสิมีปลาร้าย มันสิมีจระเข้ มันสิมีหยังก็แล้วแต่ เฮายืนเบิ่งอยู่เทิง เป็นผู้รู้ เป็นผู้ถึงฝั่ง ฝั่งแห่งพุทโธพุทธะ ฝั่งแห่งผู้รู้ รู้หยัง รู้อารมณ์เจ้าของนั่น เฮานี่ไปเชื่ออามาโดนแล้ว ให้เชื่อพ่อคือพุทธะ พุทโธติล่ะ เฮานั่นเชื่อน้องพ่อ มันก็คล้ายๆ กันนั่นละ มันมาผสมจิตพ่อครู คือเฮาแท้เด้ คือพ่อเฮาแท้เด้ อารมณ์นี่ เชื่อพ่อโลดนา อย่าไปเชื่ออา อาหยังล่ะ อารมณ์นั่นติล่ะ อย่าว่านะ สูกูอารมณ์บ่ดีเด้เพิ่นน่ะ แน่ จักมาแต่ไส อารมณ์บ่ดีก็ตาม แต่ว่าพ่อน่ะ พุทโธพุทธะน่ะดีเสมอ เบิกบานนั่นคือตื่นรู้ ตลอดกาล 2,500 ปีถึง 5,000 ปี ก่อนนี้ก็มีอีกเป็นแสนล้านพระองค์ บ่มีเปลี่ยนแปลง เบิกบาน ตื่นรู้ พุทโธพุทธะ สิสวด สิภาวนา สิแปลจั่งใดก็บ่หนีจากนี่น่ะนะ สูตรทางโลกอาจจะเปลี่ยนแปลงได้ หลักสูตรปริญญาตรีโทเอกก็สิเปลี่ยนไปเรื่อย สิว่ายังแต่ ป.4 ป.5 ป.6 ยังใช้หนังสือร่วมกันบ่ได้ แต่สิอ่านหนังสือนำเอื้อยได้ ซุมื้อนี้บ่ได้เด้ แม่นบ่พ่อครู เปลี่ยนแปลงไปเรื่อย เอาคำว่าดีก็ปรับปรุงเปลี่ยนแปลง ทางโลกมันดีบ่สุด แต่ทางธรรมนี่ นะโมตัสสะคำเดียวนี่ สวดมาตั้งแต่พระพุทธเจ้าองค์ที่แรกจนฮอดตอนนี้แสนล้านปี พุทธมนต์เชื่อว่าหนึ่งพ่อครู เลยศักดิ์สิทธิ์ไง บ่เปลี่ยนแปลง อิติปิโสนี่ พระพุทธเจ้าองค์หน้าก็บทเดียวกัน เอวัมเมสุตัง ที่หลวงพ่อบอกสิพาสวดจักหน่อยนี่ ก็อันเดียวกัน ไม่มีเปลี่ยนแปลง มรรคมีองค์แปด ศีล สมาธิ ปัญญา นี่แหละถึงมีความศักดิ์สิทธิ์ที่สุดในโลก ในจักรวาลนี่ เพราะไม่เปลี่ยนแปลง พุทธมนต์เชื่อว่าหนึ่ง อย่างอื่นยังมีสอง เปลี่ยนแปลงได้ สูตรนั่นสูตรนี้ กฎหมายบ่ดีก็เที่ยวแก้อยู่เรื่อย กฎแห่งกรรม กฎแห่งธรรมนี่ดีที่สุดแล้ว บ่ต้องแก้หยัง แก้ไขตัวเอง อันนั้นมันแก้ภายนอก ใช่ไหมพระครู เราว่าดีที่สุด ชุดนี้ชุดหน้ามาก็แก้อีก พร้อมเขาจะของกันแหละ แต่พระธรรมไม่ต้องแก้ พระธรรมไม่ต้องแก้ ดีอยู่แล้ว พระศาสดาตรัสไว้แสดงไว้ประเสริฐเลิศล้ำชัดเจนที่สุด แต่ผู้ที่รู้พระธรรมนั้นต้องแก้ไขตนเอง ค่ำคืนนี้ก็ไม่ต้องปฏิบัติธรรม ธรรมนั้นดีประเสริฐเลิศล้ำ แต่ตัวเราเนี่ยปฏิบัติกายวาจาใจเราเนี่ยให้เป็นธรรม แต่ตอนนี้กายวาจาใจเรามันเป็นกิเลส เป็นโมหะ เป็นโทสะ เป็นมีเงื่อนไขในการกระทำ ปฏิบัติกายวาจาใจให้เป็นธรรม เฮาก็สิเข้าถึงธรรม คือจั่งบุญกฐินนี่ บุญใหญ่ในช่วงนี้ แต่มันมีสิ่งที่ใหญ่กว่าหั้น มีสติรู้ลมหายใจนี่ บ่ต้องรอการกฐิน เบิ่งได้เช้าเที่ยงแลงตลอดเวลา แล้วก็เป็นอมตะธรรมซ้ำ การมีสติรู้ลมหายใจเข้าออกเป็นอมตะธรรม เพราะเป็นธรรมที่พระพุทธเจ้าทรงเป็นอยู่ พระพุทธเจ้าตรัสรู้แล้วอยู่ธรรมะข้อใด 84,000 พระธรรมขันธ์นี่พระองค์อยู่ข้อไหน พระองค์บอกว่าอยู่ด้วยอานาปานสติ พระครู แล้วก็ตรัสรู้อานาปานสติ ภาษาบ้านเฮาก็ว่าลมหายใจนี่นะ ลมหายใจเฮานี่ หายใจเป็นปกติ เพิ่มเติมคือมีสติ บ่ได้ซื้อจักบาทแล้วก็บ่ยาก แต่เฮาหลงสติ ส่งไปหาลูกหาหลาน ไปหาโลภโกรธหลง ส่งไปกรุงเทพฯ กรุงไทย บัดนี้มารู้ รู้ตื่นเบิกบาน รู้อะไร รู้สติในลมหายใจเข้าออก ฮู้ตามปกติ เอานั่งอยู่นี่ เอาอย่าฟ้าวเชื่อ เอาลองยืดตัวขึ้น ยืดตัวขึ้น สืบลมหายใจเข้าลึกๆ เอาสติส่องเบิ่ง สืบลมหายใจเข้าลึกๆ เบิ่ง สืบเข้า กั้นไว้ซะก่อน ค่อยๆ ปล่อยออกมา เก็บดีเทล เก็บรายละเอียดของลมหายใจ เมือนตาขึ้น เป็นจั่งใด ผ่อนคลาย สบาย เยือกเย็น เป็นสุข สงบ ใช่ไหม แม่นอยู่บ่ แม่นบ่ และพระอาจารย์จะถาม เสี้ยววินาทีที่หายใจเข้าและหายใจออกเมื่อกี้นี่ เฮามีโลภโกรธหลง มีฮักซังผู้ใดบ่ ซ่อมคักๆ บ่มีเด้ พ่อครู นี่ เพราะเหตุนี้อานาปานสติถึงมีอานิสงส์มาก แค่รู้สึกในลมหายใจเข้าออก ชั่วลัดนิ้วมือ ขณะนี้ เท่ากับให้ทานตั้ง 300 หม้อ แม่ อุ้ย คือเป็นตาเฮ็ดแท้ หายใจอีกครั้งที่สอง 600 หม้อ หายใจเข้าอีกครั้งที่สาม 900 หม้อ โอ้ย เอามาจัก 3 ชั่วโมง มันสิบ่แสนหม้อพุ้นบ่ การให้ทานนั้นเป็นเบื้องต้น พ่อครู เป็นสเต็ปแรก ไปจาตุม แต่การทำอันนี้ การมีสติเป็นกุศล อันนั้นบุญ อันนี้กุศล มันคนละระดับ แต่ก็ต้องเนื่องด้วยกัน มันอาศัยกัน อาศัยบุญกฐินนี่นะ เป็นผู้มีความมั่งคั่ง มีทรัพย์ตั้งมั่น เป็นที่สรรเสริญของเหล่าเทพเทวดา บุคคลสรรเสริญ มีสวรรค์เป็นที่ไป และมีเหตุหนึ่งคือ จะสามารถบรรลุธรรมได้ง่าย บุคคลที่ถวายกฐินนี่ อานิสงส์นี้จะหนุนนำให้เข้าถึงธรรมะได้ง่าย นี่คือความพิเศษของบุญกฐิน เพราะเป็นบุญที่มีความตั้งใจ ตลอด 3 เดือน ผู้ตั้งใจที่จะเฮ็ด หรือผู้ปวารณาเป็นเจ้าภาพแล้ว จิตตั้งไว้ เห็นหยังก็สิเป็นบุญเบิดแหน่ เอาไปใส่กองบุญ อันนี้ไปใส่กองบุญ ตั้งใจไว้ ได้สิ่งดีๆ มาก็สิน้อมใส่บุญ มันเลยเป็นบุญหลายไง เป็นบุญที่มีความตั้งใจ และบุญกฐินเนี่ย เป็นบุญที่จะให้ญาติโยมได้มาศึกษารายละเอียดของพระคุณเจ้า เพิ่นขาดเหลือสิ่งใด วัดเฮาในครัวเฮา อันใดปรับปรุงหยัง เป็นการใส่ใจในรายละเอียด แล้วก็เป็นการบวกด้วยจิตที่เมตตาอนุเคราะห์สงเคราะห์ ส่วนผู้รับทานปฏิคาหกพระคุณเจ้า ก็มีการปฏิบัติอันยิ่งยวด บำเพ็ญเพียรภาวนา พระก็ทำหน้าที่พระ โยมก็ตั้งใจทำหน้าที่โยม พอมาประกอบกันแล้วมันเลยมีบุญหลายไง ศักดิ์สิทธิ์ นี่ยิ่งได้ถวายกับพระอาจารย์ประสิทธิ์ หลวงพ่อประสิทธิ์นี่ <laughs> สิมีสิทธิ์ ในบุญกุศลนั้นเต็มร้อยเลย เข้าใจบ่ นะ แต่ทุกๆ บุญเนี่ยมีความสำคัญทั้งหมด แต่บุญนี้มีดีเทล มีรายละเอียดก็คือ เราจะได้ใกล้ชิดพระพุทธศาสนา ทำบุญกฐินแล้วฮู้จักเลย แต่บุญอย่างอื่นมันอยู่ไกลเกินไป เฮ็ดยามใดก็ได้ สังฆทานหรือผ้าป่า แต่ บุญกฐินนี่ พระศาสดาอยากให้เฮาทั้งหลายมีจิตเมตตาอนุเคราะห์สงเคราะห์ตั้งใจใส่ใจมีความเพียรมีการบำเพ็ญ แต่ก็มีข้อแม้อีกนะว่าต้องทำให้ถูกต้องทำให้บริสุทธิ์ทำบุญให้ถูกบุญทำบุญให้ถูกที่ทำดีให้ถูกคน บุคคลสิ่งของสถานที่ต้องมาแมทกันต้องมาเชื่อมกัน กฐินกับต่างกฐินเด้ ปรารภเหตุแห่งการทำบุญใหญ่คือตั้งกองกฐินทำบุญกฐินแต่เวลาจะกระทำแล้วบ่ได้ทำกฐินบาด ไปทำอีหยังบ่นี่พูน จะร้องกันเหล่าสีตั้งอยู่สองข้างทางผลประเทศบุญใหญ่จะขอได้แสนขอวัดนิดเดียว เรียกกันอย่างคนบ่ถามพระเลยว่าใส่ผ้าแนวใด ในครัวเขาขาดหยังมีอันนั้นจำเป็นบ่ไม่รายละเอียดกับพระคุณเจ้าเลย แบบนั้นยิ่งทำยิ่งห่างไกลคือคนดำหน้านี่ถอยหลังไปเรื่อย แต่การทำบุญกฐินนี่เป็นการหันหน้าเข้ามาหากันเป็นการเกี่ยวเข่า คอยเกี่ยวคอยเก็บคอยตากไปรักษาพันธุ์ของเขาเนี่ยเป็นข้าวปลูกตัวนี้เอาไปขายเบื้องด้วยดี บุญนี่เป็นบุญที่พิเศษ มากๆถึงได้บุญมาก เฮ็ดกฐินเป็นเทื่อเดียวนี่เห็นพุทธศาสนาเลยเข้าใจพระเลยว่ามีรายละเอียดแนวใด ข้อห้ามจะได้เข้าใจว่าในครัวขาดเหลือหยังว่าเท่าต้องเฮ็ดหยังต้องดูแลหยังสิ่งนี้ ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดเลยเลยถึงองค์พระศาสดาไง นี่ล่ะความพิเศษของบุญกฐินแต่ ต้นความดีนั้นปลูกได้ทุกมื้อทุกขณะทุกจิตจำได้ว่ามีต้นหยังแหน่หนึ่ง พนมมือขึ้น ว่าตามให้เป็นนักเรียนได้บ้างมันสิมีความจำคือเห็นเจ้าของครูเพิ่นให้เว้านำให้เขียนพร้อมนะสุจิตปุริ หนึ่งปลูกต้นพุทโธ ให้เต็มหัวใจ
ปลูกต้นพุทโธให้เต็มหัวใจ
ปลูกต้นอภัยให้ตลอดกาล
ปลูกต้นอภัยให้ตลอดกาล
ปลูกต้นทานให้ทั่วถิ่น
ปลูกต้นทานให้ทั่วถิ่น
ปลูกต้นศีลให้ชีวา
ปลูกต้นศีลให้ชีวา
ปลูกต้นภาวนาให้ชีวิต
ปลูกต้นภาวนาให้ชีวิต
ปลูกต้นจิตให้เมตตา
ปลูกต้นจิตให้เมตตา
ปลูกต้นพุทธาให้เบิกบานและก็ตื่นรู้
ปลูกต้นพุทธาให้เบิกบานและตื่นรู้
สาธุ ขอปลูกไว้ในหัวใจของพี่น้องทุกๆคนและก็ขอปลูกตลอดกาลตลอดไปจะได้บ่
ได้ขน่อย
พอมีพื้นที่ให้บ่
มีขน่อย
ปลูกแล้วบ่เอาคืนเด้
ขน่อย
เอาไปพ้อกันอยู่เทิงสวรรค์ผลหลวงปู่พุทธาและปู่สายถาอยู่ผลพระสิพาไปเข้าป่าพระพุทธเจ้า ถ้าปลูกแล้วทุกต้นนี่ได้เจอหลวงปู่แน่นอน แต่ที่ภาวะพุทธะเบิกบานและก็ตื่นรู้หลวงปู่สายซึ่งเป็นสายธรรมอันบริสุทธิ์ ก็ยัง มีความเมตตาลำแยงรอคอยลูกหลานอยู่ หลวงพ่อประสิทธิ์ก็สิพาเฮาปฏิบัติให้เกิดความศักดิ์สิทธิ์ แต่เฮาสิมีสิทธิ์ในบุญกุศลทานศีลภาวนา สวรรค์นิพพานเฮาก็สิได้มีสิทธิ์เด้ออย่าพานตนเองอย่าพานผู้อื่น พานพบลมหายใจของเจ้าของน่ะ มีสติอยู่หั่น และเฮาสิได้ถึงพระนิพพานของพระศาสดา ขออนุโมทนาในค่ำคืนนี้ ปลื้มใจ ดีใจ เต็มอกเต็มใจ และรู้สึกว่าได้มาแทนคืน แทนบุญแทนคุณค่าข้าวค่าน้ำ 20 กว่าปี มื้อนี้ขอแทนด้วยธรรมะอันบริสุทธิ์ผุดผ่อง บ่ให้มีหยัง ขอบูชาพระศาสดาด้วยธรรมะ บูชาหลวงปู่แสนและพระพุทธาคุณพระอาจารย์ประสิทธิ์ และสถานที่แห่งนี้ ถึงเหล่าเทพเทวดาทุกๆพระองค์ ทุกดวงจิตทุกวิญญาณจะได้มาเพิ่งพาอาศัยอยู่นี่ คุณข้าวคุณน้ำ ขอเป็นฮักฟังเสียงน้อยพี่น้องบ้านหนองยาว หรือตลอดจากทิศทั้งสี่ ขอเอาพระธรรมอันบริสุทธิ์นี้ไปแทนคุณให้สุดๆ ขอปลูกต้นบุญต้นบารมีอันศักดิ์สิทธิ์นี้ไว้ในหัวใจของทุกๆคน ทั้งผู้อยู่ ณ ที่นี้และอยู่ทางออนไลน์ ส่งไปสื่อไปบ่มีขอบเขต บ่มีสิ่งใดขวางกั้น ขอให้เฮาทั้งหลายจงเป็นผู้มีความปลื้มความปีติในชีวิตในการทำคุณงามความดี มุ่งมั่นตั้งมั่น ปรารถนาทางโลกก็จงสำเร็จทางโลก ปรารถนาทางธรรมก็จงสำเร็จทางธรรม โภคทรัพย์อริยทรัพย์ใดที่ยังไม่เกิดขอให้เกิดขอให้มีขึ้น โภคทรัพย์อริยทรัพย์ใดที่เกิดขึ้นแล้ว ขอให้ตั้งอยู่นาน อย่าได้เสื่อมสลาย และขอให้อริยทรัพย์นั้นหนุนนำท่านทั้งหลาย ได้ไปเจอกับองค์พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ทุกย่างก้าวพุทธธรรมะหล่อหลอมในจิตเหนือเศียรเกล้า เราจะก้าวไปตามธรรมที่บริสุทธิ์และกระทำให้สุดๆ ไม่พาลตนเอง ไม่พาลคนอื่น แต่จะพาลพบพระนิพพานแห่งองค์พระศาสดา ทุกท่านทุกตนทุกคน จงทุกประการเทอญ